ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับทางทุกท่านด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการนะครับ แถมราคาถูกมากๆอีกด้วย และอีกโปรโมชั่นนะครับ เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับวันนี้ผมตัดมาจากไลฟ์ล่าสุดพอดีว่ามีน้องมาขอให้ลงอาบิดให้พร้อมกับบอกว่าเปิดกาชาหา Furina ให้น้องเขาหน่อย ผมก็แพ้ลูกอ้อนซะด้วยไง เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าวันนั้นตกใจมากๆพอเล่นเกมนี้มา 3 ปี ไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลยนับเป็นหนึ่งในการเปิดกาชาที่ว้าวที่สุดของช่องแล้วนะครับ
29นี่คือ29โล มีใครยังไม่มีมั่งไอดีนี้มีไหม คอนเล่ นี่โลที่29นะ จำไว้จำไว้ มีไหมมีใครเพิ่มเติมไหม ไม่มีฮะ39โอ้ย39ไม่มีดาเบียหินเลยเอากดดาเบียคุณคิมมี่ใช่ไหม เบนก็อยากเล่นนาเวียเหมือนกัน แพ้ท่าเตะอาวุธนางน่ารักจัด ว้าวสกิปวิเชียลโบ ไปบีไอดีผมด้วย <laughs> ยังไม่เล่นเหมือนกันเหรอฮะ ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะตอนนี้มัน 1:30 1:40 น่าจะได้อยู่มั้งเดี๋ยวนางงีเสร็จก็ ถ้าตามไม่คิดไว้ตอนแรกก็น่าจะไปไอดีผมต่ออะไรเงี้ย อันนี้เป็น อะไรนะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ <coughs> เมื่อกี้39ใช่ไหม อันนี้เป็น49ถูกปะ ชาลอต แล้ว Furina ไปสิ เดี๋ยว49โลเหรอ นั่นงี้ บวกกับ2ม่วง บวกกับอีก1ทอง What the ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ครั้งแรกในชีวิต เล่นเกมนี้มา3 ปีเพิ่งเคยกดได้2ทองอะไรอ่ะ What the fuck man เพิ่งเคยได้2ทอง เฮ้ย2ทองกับ2ม่วงนะงี้เอาอาวุธต่อเลยไหมอาวุธเลยจ้าโอเคงั้นดูอาวุธนะว่าอาวุธ <laughs> ล่าสุดคือนี่เลย แล้วมันหลุดเดทด้วยใช่ซีเลยครับน่าจะ C1 นะไอ้นี้เพิ่งได้มาเมื่อสักครู่นี้เลยอันนี้กดให้ทองใช่ไหม มา10โลแรก กดให้ทองเลยโอเค10โลแรกนะฮะ ไม่มีน่าสนใจปะตู้นี้ อาวุธน่าจะมีหมดแล้วอ่ะ โอ้เห็นเดอะเบลแล้วข้ามเลยฮะไว้ได้2ม่วง อันนี้ roll ที่20 roll ที่20มันต้องเอาอะไรเดีย ไอชิโน่ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวรอดูม่วงหุยโกโร่ จะเป็นโกโร่มาฮะ ต่อไป roll ที่30 30 roll โอ้ซิงเลต โอ้กลับนี้ด้วย ดากอนเบน roll ที่40ตอนพิตตี้มันอยู่65เนาะนี่40อีกสัก20 roll จากนี้น่าจะได้ละ เอาโรซาเลียมาไงเนี่ยมาเฉย โอเคต่อไป roll ที่50คือพอแบบว่าไม่ใช่ไอดีตัวเองมันกดไปได้เลยนะแบบกดไปเลยอะ <laughs> roll ที่50ตี2คุ้มเอาแล้วนางงิหวั่นไหวแล้ว โอเค ต่อไป roll ที่60ผมต้องเรียกไงสุ่มผู้นะแถมหมอแถมดาบใหญ่โอ้ อันสุดเกิน อันนี้60อะนะ โอ้สิ่งไม่ใช่แฟกแมนโอเค มา ถ้าจะออกคือออกจากนี่แหละ10 roll นี้ฮะ roll ที่70ต้องอันนี้แหละ ตรงหนังที่คาดการไว้ฮะมาดูที่ใช่หรือไม่ เจ๊มาแล้วทำไมเป็นลางหรือเปล่า โอ้เจ๊บวกดาบ เจ๊บวกดาบ ยังไงสิหึม เจ๊บวกดาบไหมล่ะ นี่แหละก็ถึงเรียกว่าแบบดวงคนจะมา <laughs> นางงีเอาจริงๆเหรอ จริงๆเลยนางงี เป็นไงพักก่อนเนาะนางงีเนาะกดต่อแล้วกันฮะ กดดาบต่อเลยเหรอเอาเจ้าของดาบเขามาเรียกดาบแล้วกันเอาให้หมดอุ้ย พูดไปเล่นไปนะ เอาต่อแล้วกันนะไม่ขาดศรัทธาอยู่แล้ว นางงีสั่งลุยแล้วก็ไปต่อฮะ <coughs> ว้าวดากอนเบนนะ จะเป็นสติงเลต โอเค10 roll roll ที่20ฮะ20 roll คนจริงมากๆเลย ช่างแม่งแล้วเจียมตัว <laughs> น่าจะโดนจากเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย วันที่30โล โอ้โห30โล อันนี้คือ40ป่ะ40ใช่ไหม40 40กับ2ก็จะเฟียวนั้นนางงีเอาแล้ว ดูเกเทพเจ้าด้วยเราจะรู้เอาอ่ะได้เลย อันนี้คือ40นะ วิโทมะมาเฉย ต่อไป50ไปดี50อ่ะนะ50ละ โอ้ Sacrificial Sword ของดีได้2เล่มเลย เอาละทีนี้ มันไม่เพียงพอ มันพอไหมอ่ะ10โล ประวัติมันรีเรื่อง10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 55โล55โล ฝากกดดาวฟูนาด้วยเลยเปิดเลย จัดไป อันนี้65 <laughs> ยังก่อน65แต่เขายังไม่มาแหละ เมื่อกี้มีเสร็จไปอีก2เอาเฟมิเนตมาเฉย เราเหลือมันไม่เหลือเนาะหมดละ แล้วแต่อันนี้5มา66โอ้ยัง นี่คือ soft pity นะ67โอ้ยตายแล้ว67ไม่พอ แต่ต้องไปเล่น quest แหละต้องไปเล่น quest แหละ ส่วนนี้มันไม่น่ามีอะไรป่ะเนี่ย5โลปกตินั่งอย่างแรกไหมฮะ5โลไปกดแบบขำๆรักป้าป๋าอวยป้าป๋าฮะดองป้าป๋า มีป้าป๋าด้วยเหรอ กดจานชัยคิดว่าน่าจะได้3 4 4 3 4ประจำตัวโอ้โห แต่อาจารย์สวยจริงคริสตันน่าจะมี200เอาหมดเลยเหรอหรือเอาแค่พอแรกเอาว่ะนางยีมีทุกอย่างจริงช่างแม่งคิดตันผม <laughs> 68โล68โลยังก่อน68ก็ยัง69โล มาแล้ว69โลดาบดาบดาบเย้ ยังคอมพีท นางงีหมดทั้งหมดสิ้นเนื้อประดาตัว เอาว่ะเดี๋ยวนั้นได้บอกให้ปลดอันนี้ปะเนี่ยเดี๋ยวนะ ฝากกดดาว Furina ด้วยเลยโอเค ตีหนึ่ง เอาว่ะ นางงีโหดเกิน นางงีบอกเขาชอบสีขาวสีขาวสีขาว
และด้วยความดวงดีนั่นเองทำให้ผมอยากกดกาชาของตัวเองขึ้นมาทันทีนะครับแต่ก่อนจะกดเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าจริงๆ Furina ผมก็อยากได้ Baizhu ก็อยากได้เหมือนกันก็เลยกะว่าในการกดกาชาครั้งเนี้ยเราจะกดสลับตู้ละ10โล มันมีอยู่54ใช่ไหมเราก็จะกดสลับไปทีละ10นะครับซึ่งอาจจะออกอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับแต่ว่ามาดูกันดีกว่าว่าดวงที่ผมใช้ไปกับการเปิดกาชาในไลฟ์ในวันนั้นวันนี้มันจะช่วยผมหรือเปล่านะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอันนี้ไม่เคยกดมาก่อนนะครับจากประวัตินี่คือล่าสุดได้ตัวละคร5ดาวมาแล้วก็ไม่ได้เปิดอีกเลยนะครับนี่คือไลสลี่นะฮะล่าสุดเลย มา3 2 1ไปฮะ มันอยากกดกาชาไม่ใช่อะไรฮะ ดวงตัวเองต้องมีบ้างแหละใช่ไหม ไอ้ขอดูสิสีดาวเป็นใคร อ้าวชาลอตได้กับเขาแล้วโว้ย โอเคได้ชาลอตมาเล่นบ้างแล้วฮะ โอเคชาลอตคนเดียวนะฮะฮะต่อไป จริงๆผมมีทุกตัวแล้วนะในตัวน่ะ แต่ได้ชาลอตมาเพิ่มก็น่าจะดี ชาลอตอยู่อ๋อไม่มีชาลอตแล้วสิแบบนี้ <laughs> เอ๊ะหรือดวงเราหมดแล้ววะ ไม่น่ามั้ง รู้สึกดวงเริ่มหมดละ โอเคกลับมาฮะ ชาลอตชาลอต ไม่ชาลอตก็คอลเล่ สวย ต้องแบบนี้สิฮะ จริงๆตัวฮัดไม้อยากได้ตัวไอ้นั่นน่ะสถาปนิกอะอยากได้อะแต่เลทไม่แบบว่าไม่เลยอัพสักที มาอีกเหลือ20โลสุดท้าย มีไหมรูเล็ตสีดาวก็ได้อะอยากได้อะ มาไหมมาไหม อุ้ยอาวุธอีกแล้วเหรอ ที่ผมหลุดก็คือหลุดเป็นอาวุธ <laughs> ไม่ใช่หลุดเป็นตัวละครเลยว่า โอ้โห มา10โปรสุดท้าย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า แล้วแบบ เอ้า แล้วมาจริงจังด้วย ผมไม่มีการันตีนะ
ใครอ่ะ อย่านะ อย่าเป็นผมแดงนะ โอ้ไม่ผมแดงก็ผมม่วง ไม่ผมแดงก็ผมม่วง วนอยู่สองตัวจริงด้วยอ่ะ โอเคเรากดหมอไปเลยฮะอีก8โลสุดท้าย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็คือนะตอนนี้เห็นนะ โอเคได้เป็นตัว C4 นะครับของ r e d n e t ก็ถือว่าได้ใช้นะได้ใช้อยู่ skill ได้2ทีก็โอเค โอเคมีเคอร์ คอนเล่เป็น C3 โอเค แล้วก็มีตัวชาร์ลอตตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาเมื่อสักครู่นี้ และ5ดาว ผมภาษาได้รังสรรค์ช่องผมนะครับให้ เปิดได้ Furina 2ตัวติดนะแต่เป็น ID คนอื่นส่วนผมก็ ตัวละคร5ดาวตัวแรกใน ID ที่ C6 ก็คือ เคยชิงครับ แล้วถ้าใครยังมีเพชรเปิดกาชาแบบนี้ผมก็ขอแนะนำสปอนเซอร์ผมเลยครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจที่ของร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ